นอกจากการเป็นนางงาม คือการเป็นนักแสดงครับ เธอคือนางร้ายไทยแลนด์คนแรกของประเทศไทยครับ ชมพูอทิตาพยัคฆ์ครับ เชิญชมพูตรงกลางเลยนะคะ สวยไหมครับ สวยขึ้นทุกครั้งที่เจอจริงๆ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ไม่ได้ขึ้นเวทีมานานมากๆ ก็อยู่แค่หน้าจอที่ไปแข่งขันนะคะ เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะผ่านหูผ่านตา ถูกอกถูกใจและอาจจะมีไม่ถูกอกถูกใจกันไปบ้างนะคะ ก็ขออภัยค่ะ แล้วก็วันนี้มาในฐานะรุ่นพี่นางงามนะคะ มาในฐานะตัวแทนของเวที Miss Grand Thailand ค่ะ ก็ยินดีต้อนรับสาวๆนะคะที่กำลังจะก้าวเข้ามาเป็นอีกหนึ่งคนในครอบครัวของ Miss Grand Thailand ค่ะ
น่ารักมากๆ สวยขึ้นและยังพูดเก่งด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ทักทายไปเรียบร้อยแล้ว ในฐานะของตัวแทนของ Miss Grand Thailand นะครับ ขอบคุณ Miss Grand Thailand ด้วยที่ให้คิวสาวน้อยคนนี้มา เป็นสาวน้อยที่ครบเครื่องมีครบทั้ง โฟร์ บี จริงๆครับ ผมเชื่อว่าหลายคนติดตามเธอบนเวทีนางร้ายไทยแลนด์ ชมพูขา
ค่ะ
แชร์ประสบการณ์นิดนึงครับ นอกจากการเป็นนางงามแล้ว หนูก้าวข้ามไปเป็นนักแสดง เป็นอีกหนึ่งบทบาทเลยนะ อย่างชาลอตเป็นนางเอกช่องสาม ชาลอตก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่ง แต่ของหนูคือช่องแปด และตอนนี้หนูมาในฐานะของนางร้ายไทยแลนด์ด้วย แชร์นิดนึงครับ เป็นไงบ้าง
ค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าความฝันของชมพูคือการได้เป็นนางงาม และการได้เป็นนางงามเนี่ยชมพูสานฝันตัวเองไปจนถึงปลายทางละ ได้รางวัลมามากมายละ แล้วก็เป็น เป็นรุ่นพี่ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แต่อีกหนึ่งความฝันของเรา เชื่อว่าคนเราเนี่ยมีหลายความฝันนะคะ อีกหนึ่งความฝันของชมพูนั่นก็คือการได้เป็นนักแสดง นักแสดงในที่นี้คือไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องเป็นตัวละครใดตัวละครหนึ่ง ชมพูคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถเป็นได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนางเอกนางร้าย ต่อให้จะต้องเป็นแม่ เป็นยายก็สามารถเป็นได้นะคะ เพราะว่ามันคือบทบาทที่ท้าทาย มันคือการแสดงที่เป็นอีกหนึ่งอย่างหนึ่งที่ที่เราสามารถแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเรามีความสามารถค่ะ ก็
สวยขนาดนี้นะ ยังเป็นแม่เป็นยายไม่ได้หรอพี่กันว่า เป็นอะไรนะ อ๋อ
อ๋ออ๋อใช่ เมื่อวานได้แสดงลิเกไปค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับแกรนนะคะ ก็จะได้ติดตามกันในเอ่อเวทีลิเกคณะมิสแกรนนะคะ ชมพูก็ได้รับบทบาทเป็นแม่ไปแล้วนะคะ เป็นแม่ของหอยกาบ นั่งยิ้มกันเป็นแถวเลย แสดงว่าดูใช่ไหม
น่ารักมาก นอกจากเป็นนางร้ายไทยแลนด์แล้ว ยังเป็นคุณแม่ของพลับพลึงด้วย
เป็นพระพึงแม่ของคนเก่าค่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
เมื่อวานหลายตัวเกินจำเริ่มไม่ได้แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องก็ตีบทแตกด้วย
ใช่เยอะมาก
แต่ว่าตอนนี้บนเวทีนางร้ายไทยแลนด์ครับ พี่กันอยากให้หนูแชร์นิดนึงครับ เพราะว่าบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ยผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนคงทราบแล้วแหละว่าต้องตีโจทย์ให้แตกเวทีของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ระดับจังหวัด พี ดี ต้องการอะไร เพื่อไปมิสแกรนด์ไทยแลนด์พี่ณวัฒน์ต้องการอะไร แต่เมื่อหนูครับไปอยู่บนเวทีของการประกวดนักแสดงนางร้ายไทยแลนด์หนูทำเทคนิคอะไรถึงชนะใจคณะกรรมการมาและเป็น The Winner นางร้ายไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ครับ
trick ง่ายๆของชมพูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันอะไรก็ตามนะคะ เราอาศัยซ้อมค่ะ ซ้อมเยอะๆ ซ้อมหนักๆเลย เดินไม่ดีไปซ้อมเดินให้คล่อง พูดไม่เก่งไปซ้อมพูดบ่อยๆ กับตัวเอง แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความมั่นใจ ตราบใดที่เรายังไม่มั่นใจ ให้ไปซ้อมค่ะ วันหนึ่งมันจะรู้สึกมั่นใจขึ้นมาได้เองเมื่อเราทำได้ดีทำได้คล่อง แล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะว่า ความพยายามเนี่ยมันไม่เคยทรยศใครจริงๆ คำนี้ชมพูพูดมาหลายเวทีแล้วค่ะ แล้วมันก็ยังสามารถพูดได้อีกเรื่อยๆ พูดได้อีกต่อไป เพราะว่ามันเป็นความจริงค่ะ ตราบใดที่เรายังพยายาม เราทุ่มเท เราทำมันอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ความสำเร็จมันไม่ไกลเกินเอื้อมจริงๆค่ะ
สุดยอดมากๆครับ และอีกหนึ่งคำถามครับผม ซึ่งเธอไปอยู่บนเวทีการประกวดนางร้ายไทยแลนด์มาละ มีบทบาทไหนที่ประทับใจ ชมพูจำสคริปต์หรือ dialogue ช่วงไหนได้ประทับใจมากที่สุด ซึ่งเราดูในทีวีไปแล้วนะ อยากเห็นแบบสดๆ บนเวทีมิสแกรนด์ลพบุรีตรงนี้ลพบุรีรวมไปถึงชมพูด้วย เขาบอกว่านางร้ายไทยแลนด์มาเยือนลพบุรีทั้งที โชว์ให้ดูหน่อยครับ
โอ้โห ขนลุกเลยค่ะ คือ อ่าถ้าเป็นบทบาทที่ชมพูชอบที่สุดก็คงจะเป็นบทบาทสุดท้ายบนเวทีของนางร้ายไทยแลนด์ที่ได้รางวัลมานั่นแหละค่ะ ก็คือ อาการเป็นรับบทเป็นเรยานะคะ ที่ทุกคนหลายๆคนคงได้เห็นกันไปแล้ว แต่ถ้าเกิดจะให้แสดงบนเวทีก็สักนิดนึง
ชุดนี้อาจจะไม่เหมาะแต่นิดนึงก็ได้เนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เชิญครับ มองกับกล้องก็ได้ครับ
คุณกันนี่แหละค่ะ
ได้เลยครับ โอเค
ฉันก็ไม่ได้อยากจะมาเหยียบที่นี่ ให้มัน เป็นเสนียดตีนฉันนักหรอก
ว้าว
ขออภัยพี่ทวนด้วยนะคะ
ซึ่ง
เป็นบทละครนะคะ
ซึ่งผมเห็นสายตาของเธอเนี่ย เธอส่ง inner มาแบบเต็มมาก ชมพูขา พี่กันขอสั่ง cut นิดนึงครับ
ค่ะ
เพราะถ้าต่อจากนี้เนี่ย พี่กันว่าพี่กันต้องไปอยู่ในสายตาของหนูละ หนูส่งมากๆ
คิวอยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ หนูส่งสายตาให้กับคนดูใน Miss Grand Grand ที วี ครับ อีกครั้งนะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง action ครับ
แกรนทีวีอะเหรอ เห็นฉันแล้วใช่ไหม ตอนเนี้ยฉันเหยียบอยู่บนเวที เวทีมิสแกรนด์ลพบุรี ที่ต่อไปตัวแทนของเวทีมิสแกรนด์ลพบุรีเนี่ยแหละ จะได้เป็นตัวแทนมิสแกรนด์ไทยแลนด์ จำเอาไว้
ว้าว ซึ่งตอนนี้นะ พี่กันเชื่อว่า กลองจะแตกแล้วแหละ เพราะหนูเนี่ยจิกสายตาส่ง inner พร้อมกับคริสสคริปต์และบทแบบสดๆด้วย ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่สนับสนุนมิสแกรนด์ลพบุรี
ขอบคุณค่ะ
ชมพูได้อวยพรเรียบร้อยแล้ว ทั้ง ห้า คนด้านหลังเนี่ยใครได้เป็นตัวแทนผมเชื่อว่าคงได้รับพลังจากชมพูไปเต็ม ๆ เลย แต่ก่อนจะลงจากเวทีครับชมพูครับ พี่กันอยากให้ชมพูฝากอะไรนิดนึงถึงพี่น้องทุกคนครับที่อยู่ณลพบุรีแห่งนี้ และอยู่ทางแกรนด์ทีวีฝากติดตามผลงาน หรือว่าสิ่งที่หนูอยากจะบอกทุกคนเชิญได้เลยครับ
ค่ะ อย่างแรกที่ชมพูอยากจะบอกต่อจากนี้นะคะ อยากจะขอขอบคุณค่ะ พี ดี พี่ทวนนะคะ แล้วก็ชาวลพบุรีค่ะ สปอนเซอร์ทุกท่านที่นั่งอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ทุกๆท่านที่อยู่บริเวณรอบๆเวทีบริเวณในงานเลยนะคะ ที่วันนี้มาร่วมชมมาร่วมเชียร์นางงามบนเวทีมิสแกรนด์ลพบุรีนะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับชมพูในวันนี้ด้วย เอ่อหลังจากนี้เนี่ยชมพูอาจจะเป็นรุ่นพี่นางงามที่ทุกคนอาจจะไม่ไม่ได้เห็นหน้าบ่อยบนเวทีนะคะ แต่ว่ารอติดตามชมผลงานชมพูผ่านทางจอแก้วนะคะ ผ่านทางเอ่อช่องแปดได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังมีละครหนึ่งเรื่องเข้ามาละ ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ชมพูอยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยติดตามเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ชมพูต่อไปค่ะ
สุดยอดมาก ๆ ครับ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเวที Miss Grand Thailand อีกหนึ่งลูกสาวคนสวยที่พี่เชื่อว่าพี่ณวัฒน์ต้องภูมิใจอย่างแน่นอน พี่กันเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นกำลังใจให้หนู จะติดตามผลงานของน้องสาวคนนี้ จากการลงคิวละครหนึ่งเรื่อง ขอให้มี สอง เรื่อง สาม เรื่อง สี่ เรื่อง เป็นนางร้ายที่ติดอันดับของประเทศไปเลย และนี่คือชมพูอทิตาพยัคฆ์ครับ ขอบคุณชมพูด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชาวลพบุรีครับ